และยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สวรรณชัยกับช่องของ Super Model Networks กับค่ำคืนของ SMD ข้างๆผม หนึ่ง ใน สี่จตุรเทพนะครับคุณจูนะครับซึ่งประสบความสำเร็จใน SMD คุณจูครับประสบความสำเร็จในวันนี้ แน่นอนก้าวคนมาคนเดียวก็ไม่ได้ ทีมงานสำคัญยังไงบ้างครับ
ค่ะทีมงานของดิฉันนะคะก็เป็นแรงหนึ่งนะคะที่ทำให้ดิฉันได้วันนี้ได้ขึ้นตำแหน่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าวันนี้ไม่ได้ทีมงานที่ดีวันนี้ฉันก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้ขึ้นนะคะค่ะ
นะครับแนะนำทีมงานนิดหนึ่งด้านข้างนะครับ
ค่ะอ่าคนที่อยู่ด้านข้างดิฉันนะคะชื่อน้องส้มโอนะคะ
นะครับน้องส้มโออยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับ SMD กับท่านผู้ชมบ้างครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ดิฉันชุติมาวิมลจิตนะคะ ชื่อเล่นส้มโอนะคะสำหรับดิฉันก็ต้องขอขอบคุณบริษัท SMD Queen แล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้แนะนำคือคุณจูนที่ยืนอยู่ข้างๆนะคะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ผลักดัน ส่วนตัวดิฉันเป็นผู้ที่มีความรักในผลิตภัณฑ์เส้นใยบำบัดมาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ที่มาได้อยู่ SMD เนี่ย เพราะว่าเส้นใยที่เนี่ยมีพลังงานสามารถสาธิตได้ ซึ่งเป็นที่ประทับใจแล้วก็ราคาสินค้านั้นไม่แพงนะคะ ส่วนตัวดิฉันเนี่ยใส่ไปแล้วน้ำหนักลดไปถึง หก กิโลภายใน หนึ่ง เดือน ดิฉันก็เลยคิดว่ามันเป็นสินค้าที่ดีมากค่ะ ในราคาที่ยุติธรรมค่ะ แล้วดิฉันก็ ไปทำงานกับคุณจู ดิฉันก็มีความประทับใจในคุณจูอย่างยิ่ง เพราะว่าเป็นผู้ที่น่ารักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และเป็นผู้นำที่จิตใจกว้างเอ่อ อบอ้อมอารี แล้วก็วิสัยทัศน์ยาวไกลกว้างไกลค่ะ
นะครับหนึ่งในความสำเร็จก็คือทีมงานเหมือนกับคุณจูเนี่ยครับดูแลทีมทีมได้ดีมากๆนะครับท่านผู้ชมอยากติดต่อคุณจูนะครับหรือว่าติดต่อน้องเขานะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับที่วิ่งอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับแน่นอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับความสำเร็จของ SMD กับความสำเร็จของคุณจูนะครับแล้วก็ทีมของคุณจู หนึ่งในสี่จตุรเทพของ SMD นะครับและโทรเข้ามาหาน้องเขานะครับตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับวันนี้ผมคุณจูนะครับแล้วก็น้องเขานะครับขอลาไปแป๊บหนึ่งกับ Super Model Network นะครับกับผมกิรติอนันต์สวรรณชัยขอบคุณมากครับ